โฮล่าทำอาหารวันนี้เราทำแกงเขียวหวานไก่ เครื่องปรุงก็มี มะเขือ ฟักทอง น้ำพริกแกงเขียวหวาน แล้วก็ไก่ ไก่อยู่ไหนครับ
ใบโหระพายังอยู่นี่
ใบโหระพากะเพราพริกชี้ฟ้า
เฮ้ยนอน
เอามีป่ะ
กะเพราพูดไปได้
ใบโหระพาเฉยไม่มีกะเพรา ใบโหระพาแล้วก็ อันนี้เนื้อไก่โอ้มัน
พริกชี้ฟ้าแต่วันนี้ไม่มีจะใส่พริกขี้หนูเม็ดเล็ก
วันนี้ไม่มีเลยใช้พริกขี้หนูแทน
หนูเม็ดใหญ่
เม็ดใหญ่เม็ดใหญ่ เราไปดูกันทำกันเลย ขั้นแรกเอากะทิใส่กระทะ หอมเชียว
ทำกับข้าวใช้กะทิกล่องเนี่ยดี
เราใช้กะทิชาวเกาะ
คันระบูดง่าย
ของเขาดีจริงๆ ไม่ได้ค่าโฆษณาแต่ก็โฆษณาให้ แล้วก็เอา
ใจดีด้วย
พริกแกง พริกแกงเขียวหวานนี่ใส่อะไรบ้างครับ
ก็เหมือนพริกแกงทั่วไปใส่พริกขี้หนูสดแค่นี้
เหมือนพริกแกงทั่วไปแต่ใส่พริกขี้หนูสดพริกเขียวมันก็เลยเป็นสีเขียว
หอม
หอมมาก จากนั้นก็ใส่ ไก่ลงไป ผัดไก่ให้เข้ากับ น้ำพริกแกง
ไม่สุกเดี๋ยวค่อยเลาะ
จากนั้นก็เติมน้ำ
น้ำในต้มพริกนะคะน้ำสะอาด น้ำกรอง
น้ำล้างถ้วยพริกแกง อันนี้ถ้าเรากินกับบะหมี่ต้องน้ำเยอะหน่อยไหมครับหรือปกติ
ใส่น้ำเยอะ ก็แล้วแต่เราแกงก็น้ำเยอะหน่อย
เดี๋ยวเราจะกินกับ
เราจะใส่มากใส่น้อย
บะหมี่ที่เราลวกไว้เมื่อคลิปที่แล้ว
นี้ต้องใส่ไข่ เดี๋ยวก็ใส่ผักใส่อะไรเข้าไปด้วยแต่แห้ง
เพราะฟักทองมันจะดูดน้ำถ้าทำแกงฟักทองต้องน้ำเยอะนี้
เนี่ยอย่างนี้ก็ยังแทบแห้งแล้วแต่พรุ่งนี้เอานมใส่ในนี้ ไว้เปิดนมไว้ เนี่ยใส่เนี่ยเราแกงอย่างนี้ใส่น้ำปลาได้
ปรุงรสด้วยน้ำปลา ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวยังไงซีอิ๊วขาวเนี่ยทำกับข้าวอร่อย
แล้วใส่ฟักทองตอนไหนครับ
ตอนเดือดแล้วให้ไก่สุกหน่อย
ให้ไก่สุกหน่อยแล้วค่อยใส่ฟักทอง
ก็เดี๋ยวเดือดน้ำเดือดก็ใส่ได้
อันนั้นคือ
ใส่น้ำตาลนิดหน่อย
น้ำตาลนิดนึง
เพราะว่ามันแกงเขียวหวานต้องมี
แกงเขียวหวานต้องมีน้ำตาลนิดนึง
อย่างอื่นจะไม่ใส่
ไม่งั้นมันจะไม่เขียวหวาน
เนี่ยเราแกงแค่นี้กะทิกล่องเล็กก็พอ ใส่มากก็มันไม่ชอบ
ชิมแล้ว ก็ปรุงรส
ให้ไก่สุกหน่อยไก่ชิ้นใหญ่นะ
อืม
เมื่อกี้ทำกินเองแล้วได้ชิ้นใหญ่ๆนะ เมื่อกี้แม่จะซื้อพริกชี้ฟ้า39 บาทเกินไป ยอมไม่ซื้อไม่ใส่ดิ ไม่ซื้อตลาดนี่ ในห้างแพงมาก
อืม
แต่ต้องให้ไก่สุกหน่อยฟักทองสุกเร็วนะไม่ใช่ช้า ไว้จะฟักทองเละๆ
พอไก่กับฟักทองเริ่มสุก
ฟักทองยังไม่สุกเลยชิ้นใหญ่นี่
ชิ้นใหญ่
แม่หั่นชิ้นใหญ่
นะทำเองเราจะชิ้นใหญ่แค่ไหนก็ได้สบายมาก กระทะนี้ต้นทุนเท่าไหร่ครับ
กะไม่ถูกเพราะว่าไก่ นั่นเนี่ย ต้องมีเดี๋ยวกันประมาณเท่าไหร่ ไก่นั่นเนี่ย70 บาทเลย70 บาท
ไก่ครึ่งตัว
ฟักทองก็แพงฟักทองลูกหนึ่ง70เอามาส่วนหนึ่งอะ35ก็เท่ากับ เกือบ20 บาทเหมือนกัน
อืม
ใช่ไหม
กะทิกล่อง
นั่น กะทิกล่องละ20 กว่า100 กว่าบาท
อืม กระทะเนี้ย 100 กว่าบาท
มะเขือ ใช่
150 160 อ่ะเต็มที่ทำไม่ถึง
ไม่ถึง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 
อืม
ไม่ถึงเนาะแล้วเดี๋ยวแม่ลองคิดในใจกัน7 8 9 10อย่างเงี้ยอย่างนี้ แล้วก็กะทิประมาณ120 บาท
อืม
120 บาทไอ้ใบโหระพาไม่ได้คิดเพราะเราปลูกเอง
ปลูกเอง <laughs> ไม่คิด
นี่
มะเขือนี่เท่าไหร่
มะเขือนี่12 บาทแพงมาก
สี่ลูก
ห้าลูก
ห้าลูก12 บาท ใครบ้านมีที่มีทางอะไรก็ปลูกปลูกไว้เถอะ
ไม่ขึ้นนะเห็นไหมแม่เอาซื้อมาปลูกหมดเงินไปเป็นร้อยอ่ะ ตายหมดเลย เขือนี่เหมือนปลูกยาก
ใครปลูกอะไรได้ก็ปลูกไป
เห็น
เห็นไหมกระทะเบ้อเร่อ100
แม่
กว่าบาทมันก็ดีกว่าไปซื้อเขากิน
ไม่อร่อยด้วย
อืม
เออนี่ไม่ได้คิดน้ำพริกแกงพอทำเอง ก็น้ำพริกแกงด้วยอะไรด้วยก็ประมาณ140 บาท
อืม
น้ำพริกแกง
พริกแกงถุงถุงโลบงโลโบอะไรเขาก็ใช้ได้อยู่ แต่ก็ต้องใช้เยอะถ้าจะทำกระทะใหญ่
ตลาดดีกว่าโลโบไม่ค่อยเผ็ด
อ้าวพอทุกอย่างสุกก็ ใส่ใบโหระพาแล้วก็ปิดไฟได้เลยแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวให้สุกอีกหน่อยมะเขือ
อืมเดี๋ยวเราไปดูที่เสร็จแล้วกันเลยดีกว่า ก็เสร็จกันไปอีกหนึ่งเมนูนะครับสำหรับแกงเขียวหวานไก่ใส่ฟักทองนะอีกหนึ่งเมนู อาหารเขาเรียกอะไรล่ะยอดนิยมนะครับทำง่ายๆนะครับที่เราทำทานเองได้ก็ได้ที่บ้านนะครับมันกระทะเบ้อเร่อเลยนะครับ100 กว่าบาทนะครับก็ ช่วยประหยัดต้นทุนในการดำรงชีวิตไปได้เยอะเลยทีเดียวนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราทานกับ เส้นบะหมี่นะครับบะหมี่ที่เราลวกไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาจัดจานกันเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เสร็จแล้วนะครับนี่ก็คือเมนู บะหมี่แกงเขียวหวานไก่ใส่ฟักทองนะครับ ก็ทำได้ง่ายๆนะครับเส้นก็อย่างที่บอกนะครับมันก็จะเหนียวนุ่มแล้วก็ไม่มีการอืดไม่มีการเละนะครับ เคล็ดลับในการลวกก็ง่ายๆก็แค่ใส่ น้ำส้มสายชูแค่นั้นเองนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูอร่อยที่สามารถเอามารวมกันได้แบบไม่น่าเชื่อนะครับแต่อร่อยจริงๆนะครับก็ลองทำทานดูได้นะครับมันหยุดนี้ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ทำอะไร ไม่นะครับไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็ลองทำเมนูนี้ดู นะครับสำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับเอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับ